ทำอะไรลูก บี
คุณหิน เก็บหินเอาไปขาย
ไปขายอะไรเรา
ขายให้สองคนนั้น
<laughs> ตอนนี้อยู่สวนผึ้งกันนะคะทุกคน นี่บรรยากาศ เด็กๆมานั่งเล่นน้ำ บรรยากาศยามเย็น ตรงนู้นเขาหาปลาด้วยทุกคน
พ่อค้ามาแล้วตอนนี้เป็นโปรโมชั่นโคตรใหญ่
ตรงนี้บรรยากาศดีมากนะคะ นู่นเจ้าของบ้านค่ะ นายช่างนะคะ นายโตนะคะ นี่ เด็กๆเขาก็เล่นน้ำกัน พี่ลิสากับออมสิน มาวิน แล้วก็อันดา ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศดีมาก อันนี้เราอยู่ที่สวนผึ้ง ที่จังหวัดราชบุรี นี่คือบรรยากาศที่ไร่นะคะ วันนี้เรามาเคาน์ดาวน์ปีใหม่กันที่บ้านไร่ของนายโต บ้านไร่นายช่างนะคะทุกคน นี่บรรยากาศให้ดู บรรยากาศดีมาก เราจะพักกันอยู่ข้างบนตรงนู้น ตรงนู้น ข้างบน ข้างบนตรงนู้นนะคะทุกคนที่เราพักกันเนาะ ตรงนี้จะเป็นคอกวัวพระจันทร์ออกมาแล้ว เย็นสบายมากทุกคน แล้วดูเด็กๆเล่นเพลินมาก ชายเดียวของฉัน <laughs> อันดาหนาวไหม หนาวไหมอ่ะ ไม่หนาวเลยเหรอ น้ำเย็นเปล่า ไม่เย็น อันดาเธอหลอกฉันละ น้ำมันเย็นจะตายบอกไม่เย็น เดี๋ยวโดนอันดาหลอก เดี๋ยวขอเดินไปดูก่อน ว่าเย็นไหม อากาศมันเย็นสบายมากทุกคน นี่ เธอน้ำมันเย็นจะตายเธอบอกไม่เย็นอันดาเธอโกหก
ยังไม่เย็น
เธอไม่เย็นได้ไงเย็นจะตายน้ำเย็นมาก ดูสินะ
ไม่อุ่น
อุ่นเหรอ ไม่อุ่นน้ำเย็น
ยังไม่รู้สึกเย็น
เอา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  โอเคไปแล้วทุกคนเห็นไหมให้ดูบรรยากาศน้ำทานน้ำ ไปลูกไปเล่นนานแล้วเดี๋ยวไม่สบายอากาศเย็นแล้วลูกไปขึ้นไปอาบน้ำข้างบน ไปแล้ว เดี๋ยวไม่สบายแล้วปะ ขึ้นไปอาบน้ำได้แล้วปะลูกไปเดี๋ยวอากาศหนาว ใส่รองเท้าไป มาวินเตรียมส่องกบแล้วเนี่ย อ่ะ
ใจออนไปได้
ใส่รองเท้าลูก มาวินระวังนะลูกนะ
เราเอาไปคนละก้อนกับ
ไปแล้วขึ้นไปอาบน้ำเลยนะ
ก้อนหินดีกว่า
ฮะ
ก้อนหินดีกว่า
อยู่ตรงนู้น
เห็นไหมล่ะ
มา ได้ไปล้างเท้า
ออมสินล้างเท้าก่อน
ล้างเท้าก่อนลูก
ล้างไปแล้วค่ะ
อะไรอ่ะ
ชาเขียวเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวไปล้างเท้า ดูนี่นะ เอาไปถูด้วยกัน
จะเป็นชาเขียว โอ้ย
อันนี้เอาใส่เสื้อตัวเดิมแล้วก็เราไปเอาเสื้อผ้ากันนะ
แดงหมดแล้วนั่นน่ะคันนั่นน่ะ ไปลูกไป ไปครับไปครับ
เอาสินเราด้วย
ไป
นี่ อันนี้ก้อนหินบกที่สวยที่สุดที่หนูหาเจอ
เหรอ
แล้วก็อันนี้ก้อนหินที่อยู่ในน้ำ เหมือนปิ๊กเลย
อ่า เอา
แล้วก็ก้อนหินอันเล็ก
แล้วจิ๋ว
ๆสีขาวๆ
โอ้เราไปล้างมือไปอาบน้ำด้วยนะโอ้โหดูเสื้อสิน่ะ
ก็ลูกเอามาเช็ดมือ
โอ้ย
เลือดออก
เอ้า
ล้อเล่น
ตัวอะไรเลย
มาลิสา หลอก ไปค่ะ
กินชาเขียวไม่ได้ทำให้
ไม่ ระวังขี้วัว <laughs> ระวังขี้วัวนะบี เดินมาทางนี้
เหยียบ มือ
ฮะ
ไป มีคนเคยเอามือ ไปไปแบบไปถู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 อะ
ถูอะไร
แบบใช้มือแบบ หยิบก้อนขี้ช้างอะ ขี้ช้างขึ้นมา
<laughs> เออแล้วไงต่อ
แล้วก็ แล้วก็เอามาแบบเอามาถูถูหน้า
เพื่อ
คอนเทนต์มั้ง
<laughs> มาวินอยากเอามั่งไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
<laughs> เอาไป
เพราะว่าเรา
ให้ดูบรรยากาศข้างบนนะคะทุกคน
อยากจะบอกว่า ราชบุรีอ่ะ แต่ตอนนี้เราอยู่อำเภอสวนผึ้งอ่ะ
ลาน สวนผึ้งที่จังหวัด
ราชบุรี
ราชบุรี อ่า
คือแบบ ตอนกลางคืนอย่างหนาวเลยเมื่อวานอ่ะ เมื่อวานยี่สิบสององศาน่ะ
เหรอ
ใช่
แล้วตอนเช้าหนาวไหม
แต่แม่ไม่รู้สึกหนาวเลย
ไม่ใช่ ไม่หนาวเลย เย็นสบาย สบายมาก
ส่วนเมื่อวานก่อนเมื่อวานก่อนก่อนที่จะก่อนที่ เมื่อวาน เมื่อวานวันอะไรนะ
เมื่อวานอะไรอ่ะ
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันสิ้นปี วันที่สามสิบเอ็ด ดูบรรยากาศตรงนู้น
มา
ดูวัวกำลังกินหญ้า พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน สวยไหม
เมื่อกับ
สวยนะ
มีต้นไม้แล้วก็มีภูเขา
เออ
ใช่ไหม
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลย
แล้วก็แบบ
ไปอาบน้ำเลยนะ
คือ
เดี๋ยวไม่สบาย โอเคปะ
มามา วันนี้วันพุธปะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วเมื่อแล้วเมื่อวานวันอะไร
ไม่แน่ใจนะ
อ๋อเมื่อวานวันนี้วันพุธ
อ่ะ ข้าม
วันนี้วันพุธ
อ่ะ
วันจันทร์น่ะ สิบหกองศา
เหรอ
ใช่แต่เราไม่ได้ไปน่ะ
อืม
แต่เรายังไม่ได้มา
อ๋อ แต่เมื่อคืนนี้ ยี่สิบสอง องศาก็เย็นสบายๆ ใช่ไหมลูก
ใช่แต่ที่บ้านเราเปิดแอร์ยี่สิบห้าองศา
โอ้โอ้โอ้
ไม่ได้เย็นเลยคือแบบ
อ๋อ
ก็เย็นเย็นแบบปกติ
อืม เอาไป
ก็แบบลมพัดมาปกติ
วันนี้สมาชิกมาเยอะมาก นู่นนู่นข้างบนเขาก็มากันละ
ใช่
บ้านอาโตคือบรรยากาศดีมากทุกคน
เลี้ยงไก่เลี้ยงวัว
เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงหมู
ใช่
อาบน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวอากาศหนาว น้ำ น้ำมันจะเย็นมากๆ ไปสวัสดีครับทุกคนด้วยลูกไป บรรยากาศนะคะ ก็จะกางเต็นท์ กางเต็นท์กันตรงนี้นะคะ วันนี้เรามาปาร์ตี้ปีใหม่ วันนี้เรามาปาร์ตี้ปีใหม่กัน กางเต็นท์กันตรงนี้ โน่น แล้วก็ฝั่งนู้น
แล้วโตก็เลี้ยงหมาด้วย
ฝั่งนู้นแบบแคมปิ้ง แคมปิ้ง อ่า โอเค bye bye ไปเด็กๆไปอาบน้ำ bye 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 ทุกคน bye bye ไปอาบน้ำไปอาบน้ำไปอาบน้ำ